สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ทั้งพี่ละพี่น้องนะครับทั้ง บรรทัดเทิงนะครับตำบลสหธาตุพี่น้องนะครับ มาเบิ่งค่ายบั้งไฟนะครับแซมแซมแซมปีนี้เลยพี่น้องนะครับแซมมันมาดพี่น้องนะครับ นี่คือเป็นค่ายนะครับ ส.แทรกเตอร์ได้พี่น้องนะครับ หลายคนถามมาว่าให้ไปหาค่ายนี่แน่นะครับ ซึ่ง FC เพิ่นหลายๆคนนะครับ ซึ่งแฟนคลับต่างๆนะครับ อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องเป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ แซมนะครับแซมนะครับสองแซมใหญ่เด้อพี่น้อง มาพี่น้องตามมานะครับ เนี่ยพี่น้องมาเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ นี่คือนะครับเป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นระดับต้นๆของประเทศเลยพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องนะครับเป็นถ้วยนะครับ ซึ่ง ได้รถขี่สองคันละได้พี่น้องบ่ธรรมดานะครับ นี่คือค่าย ส.แทรกเตอร์นะครับ ขวัญใจคนจนเพิ่นว่านะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามนะครับ นี่นะครับเป็นสองบอกใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ ซึ่งเพิ่น ปีนี้ถือว่าผลงานสุดยอดแฮงพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง ซึ่งเพิ่นกำลังอัดอยู่นะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับนี่คือนะครับทีมงาน ส.แทรกเตอร์นะครับ พี่น้อง หลายคนถามหานะครับ FC ที่ติดตามอยู่ถามหาพี่น้องนะครับนี่คือ เป็นค่ายที่ดีที่สุดนะครับก็ว่าได้นะครับในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ถ้วยนะครับ ได้รับถ้วยได้รับรถไปแล้วสองคันพี่น้องนะครับ นี่คือค่าย ส.แทรกเตอร์พี่น้อง นี่บั้งไฟเพิ่นกำลังเฮ็ดไว้หลายเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวเป้งไดอัดท่อหยังบ่าวเลย
โทรหาครับผม
อ๋ออัดท่อหาอัดแล้วเหรอวะ
ยังครับกำลังเขาบอกครับ
อ๋อนี่นะครับ ทีมงานคุณภาพเลยได้อพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใดนะครับ อยู่บ้านใดหรือว่าอำเภอใดพี่น้องนะครับ หลายคนฮู้หน้าฮู้ตากันดีนะครับ แซมนะครับนี่คือแซมในพี่น้องนะครับแซม2 ปีซ้อนพี่น้องนะครับสองหมองซ้อนนะครับ ซึ่งมีถ้วย อลังการเลยได้พี่น้องนะครับ สืบสารงานประเพณีนะครับของพี่น้องนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ มาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศในค่ายเพิ่นสิมีไฟน้อยพร้อมเลยพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง เพิ่นสิมีเป็นหมกไฟน้อยนะครับ อัดไว้จูดเล่นพี่น้อง มองไว้หางไว้หยังเพิ่นนะครับ นี่คือหางมีแต่หาง500เด้เพิ่นว่าครับเนี่ยพี่น้อง นะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศหลายคนถามหาว่า ส.แทรกเตอร์อยู่ไสนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปนะครับว่า หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ นี่มองไว้เพิ่นนะครับ มองไว้พวกเป็นถ่านนะครับ หรือสิเป็นมือเป็นเกียร์เพิ่นนะครับ นี่พี่น้อง ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆ ได้พี่น้องนะครับ นี่คือเป็นค่ายบั้งไฟนะครับ บางคนว่าดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเพิ่นมีรางวัลการันตีได้พี่น้องนะครับ นี่คือค่าย ส.แทรกเตอร์ได้พี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศนะครับ กว้างขวางนะครับ เพิ่นก็มีหลายธุรกิจเด้พี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าเสียแต่บั้งไฟเด้พี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถดั้มรถแมคโครนะครับ นี่พี่น้อง หลายๆ คนถามหาว่า ส.แทรกเตอร์อยู่บ้านใดนะครับ ว่าอยู่อำเภอใดจังหวัดใดนะครับ ซึ่งหลายๆ คนเห็นตั้งแต่ในสนามนะครับ นี่คือค่ายของเพิ่นนะครับ เป็นค่ายยักษ์ใหญ่เด้พี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง อุปกรณ์เพิ่นบล็อกเพิ่นก็มีสองบล็อกใหญ่เด้พี่น้องนี่ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งที่หลายๆ คนนะครับ ถามหาแล้วก็ติดตามอยู่นะครับ นี่พี่น้อง นี่คือนะครับ ส.แทรกเตอร์พี่น้อง